สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะพาไปสนามวอลเลย์บอลเส้นทางโอลิมปิกนะ ไปกัน ถามว่ามันอยู่ในโรงเรียนเหรอ ไม่ใช่จ้า ตรงนู้น นี่เรา มันที่กรุงโตเกียวนะ เราก็ดัดแปลงสิ่งอะไรต่างๆ เยอะมาก เราสร้างไปครั้งที่แล้วอะ แล้วเราก็ลงคลิปไปคลิปหนึ่งอะ เนี่ยสิ่งที่เข้ามาใหม่ก็คือธงนะ อันนี้ก็คือเราสร้างเอง เราก็สร้างไป 71 อย่างเนาะ แล้วก็มีคำว่า VNL Volleyball Nations League 2024 นะ ใครยังเชียร์อยู่สาวไทยนะทุกคน สาวไทยแพ้บราซิล 3-0 โอ้โห เชียร์กันหนัก นี่เหมือนปะ เนี่ย เราสร้างมาเหมือนที่สุดเลยนะ เนี่ย ดูดิ เนี่ย พื้นเนี่ย พื้นสองอันเนี่ย เราแบบมันเปลี่ยนใหม่หมดอะ เราสร้างใหม่หมด แล้วดูตรงนี้สิ จากมันอยู่ข้างล่างกลายเป็นขึ้นข้างบน ใช่ มีบันได มีป้ายโฆษณาคำว่าเป๊ปซี่ แล้วก็มีไฟข้างบนด้วย แล้วก็มีตรงนี้เพิ่มขึ้นมานี่ ดูสิ ไว้นั่งเชียร์เนาะ เน็ต ตอนแรกเรากะว่าเราจะสร้างเส้นสีขาวมา เดี๋ยวสร้างอีกทีหนึ่งเนาะ มันก็น่าจะมีแค่นี้อีก เนี่ย ส่วนคำว่า VNL อะ เราก็ปรับให้มันใหญ่กว่าเดิม จะได้เหมือนสมจริงเลย เราก็สร้างได้เท่านี้เนาะ ไม่เท่ากับเส้นอันนี้เลยอะ ดูสิ ตบลั่นจอนะทุกคน ดูได้ในช่อง 7 แล้วบักกะบูทีวี แล้วก็เว็บไซต์ keloasia.com นี่ที่นั่งของกรรมการ ถามว่ามันไม่ใช่ที่นั่งของโค้ชนะ ที่นั่งของโค้ชอยู่นี่ อันนี้ที่นั่งของคนเช็ดพื้นอะ ดูปะ เขาจะนั่งแบบกรรมการ แบบช่วยกรรมการเนี้ย ก็เท่านี้นะทุกคน โอ้โห สวยปะเนี่ย สร้างเข้ามาใหม่เลย ตรงเนี้ยก็ไว้เชียร์ได้นะ เนี่ยไว้เชียร์หมดเลย ดูดิ โอ้โห สวย ไหว ว้าว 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 ดูดิ เนทยังกระโดดถึงเลย มันไม่มีเส้นเนทนะ มันสร้างเยอะ เราก็เลยต้องเป็นแบบนี้สีดำเลย ห้องนี้ก็ไม่มีอะไรนะ มันสร้างมาให้อยู่แล้ว เนี่ย สวยทั้งหมดเลย ที่เราชอบก็คือตรงนี้นะ มันดูแบบ มองสบายหูสบายตาเลยอะ ก็ทุกที่นั่นแหละทุกคน ดูดิ โห เก๋อะ เราสร้างเองนะ ทุกคนอาจจะสร้าง ลองไปสร้างเองดูนะ ดูดิ โอ้โห สนาม เดี๋ยวเราจะมาตรงนี้ให้ดูได้เห็นกันทั้งหมด แล้วเราจะไปชั้น 2 ให้เห็นด้วย โอ้ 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 สั่นทำไมอะ บั๊กหรือเปล่าเมื่อกี้ นี่ บรรยากาศก็เป็นอย่างนี้นะ มองไม่เห็นตรงนี้เลยอะ ทำไมมองตรงนี้นะ จะเห็นทุกซอกทุกมุมเลย ดูดิ แต่จะไม่เห็นที่นั่งตรงนี้นะ แก ถ้าคนมายืนตรงเนี้ย มองชัดเลยนะ ลองไปดูแบบนี้สิ มันก็จะมองแบบ บน บอลไหลมาอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็ไม่ได้สร้างเกินนะ มันเส้นเล็กอยู่แล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ต่อไปไปดูข้างนอกก่อน ข้างในเยอะละ นี่ ตรงนี้ก็มีเขียนนะ มันก็เหมือนจริงนะทุกคนที่เราสร้างมา แต่เนี่ยมันมีอยู่ที่โตเกียวนะ ดูดิ สวยปะ ว้าว ก็ประมาณนี้เลยเนาะ เนี่ย ประมาณแบบดูได้ ก็จบไปแล้วนะทุกคน ก็ฝากติดตามเราด้วยนะ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย